หากท่านผู้ชมกำลังมองหาเว็บเติม Robux สุดคุ้มนะครับแนะนำร้านมารุช็อปเลยนะครับหรือว่ายูมารุบักนั่นเองเติม rate 7เลยนะครับผมทุกคนขั้นตอนอะไรก็มีบอกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
อยากได้พอนทาวอนราคาถูกถูกจัง
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Choco Store เลยนะครับผมน้องชายบริการกดผลและ game pass ใน map Blox Fruits นะครับยังมีเติม Robux และกดเพชรใน map All Star ด้วยนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
อยากได้เพชรพาซัมยียีจัง
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Crystal Shop เลยนะครับน้องชอมีบริการรับกดเพชร All Star สุดคุ้มนะครับมีกดผลและกด game pass ใน Blox Fruits และยังมี ID pass นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับน้องชอ โอเคเลยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกท่านทุกคนนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านทุกคนกันเลยนะครับก็วันนี้นะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยและเรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Last Piece กันนะทุกคน ว่ามือดีเราอะไร map นี้นะครับผมบอกเลยเป็น map คนไทยที่ผมรอมากนะครับสำหรับ map นี้นะครับที่มีชื่อว่า Last Piece หลายคนน่าจะเห็นช่องคนดังหลายคนทำการ spoil มาเยอะแล้วนะครับแล้วก็เขาก็ได้ทำการเลิกทำไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้เขามาทำการเปิดเป็นตัว beta เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในนามชื่อว่า Last Piece นั่นเองนะครับผมทุกคนสำหรับ map นี้เนี่ยเป็น map ของคนไทยนะครับ game pass มีอะไรบ้างเอ่ยมี Black Blade เดี๋ยวนะมันเป็นภาษาไทยเอาใหม่ <laughs> มี Black Blade นะครับ ค้าง มี Black Blade นี่ครับผมมีฮาคิราชันมีเรือนะครับแล้วก็มีที่หาผลนะครับสำหรับ game pass มีเพียงเท่านี้เนาะทุกคนแล้วก็เลเวลปัจจุบันนะครับคือตันที่150นะครับผมผลไม้มีปิก้าเมละโมกุ สุนะนะครับผมสุเกะ อะไรมันอะไรวะเฮ้ย <laughs> ช่างมันเถอะนะครับกูรู้หรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็โยมินะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีอยู่7ผลนะครับผมนะผลปีศาจเนี่ยนะครับผมใน map นี้นะครับจะเกิดทุกๆ30นาทีนะครับและหายภายใน10นาทีนั่นเองนะครับผมทุกคนระบบภายในเกมเนี่ยก็เป็นตัว beta แล้วเนาะทุกคนอาจจะมี bug อะไรบ้างนะครับก็ลองทัก Discord ได้ดูนะครับดูได้ <laughs> ดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองสอนเล่นเบื้องต้นเลยละกันความจริงจะมีสอนตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนมี Help เนี่ยนะครับผมQ คือ dash นะครับ Control คือ sprint นะครับผม double โอเคน่าจะปกติทั่วๆไปนี่นะครับ Q คือ dash Control คือวิ่งนั่นเองนะครับผมเก็บโปะก็ space bar double space bar นั่นเองอย่างนี้นะครับส่วนจุดรับ quest เนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็ต้องทำการมาตีแถวๆนี้เนาะทุกคนผมจะบอกก่อนนะครับว่าสำหรับแบบนี้นะครับผม มีเกาะอยู่ทั้งหมด6เกาะเลยนะครับสำหรับปัจจุบันนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผมถามว่าฟาร์มยากไหมก็อาจจะยากหรือเปล่าใช่อาจจะยากเลยเนาะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กับแอดมินเลยนะครับผมหรือว่าเจ้าของ map เลยนะครับสำหรับ map นี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแอดมินเราเนี่ยหรือว่าเจ้าของ map เนี่ยจะให้เรามาทำการ spoil หรือว่าไม่ใช่ spoil สิรีวิวอะไรก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมนะทุกคนโอเคนะครับผมทุกคนก็ สำหรับคลิปวันนี้นะครับเฮ้ยพูดไปแล้วนี่หว่า อะไรวะเนี่ย โอเคนะครับผมทุกคนก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการรีวิวผลฟิก้านั่นเองนะครับหรือว่าผลแสงนั่นเองนะครับผมอยากให้ทุกคนเห็นแบบลักษณะผลมากเลยอะทุกคนแต่คือเมื่อกี้ผมกดอัดไปแล้วแต่ ไม่ใช่กดอัดไปแล้วดิเหมือนว่าเอ้ยนี่ไงเมื่อกี้เหมือนว่าผมจะลืมกดอัดนะครับผมทุกคนก็เนี่ยนะครับผล Legendary ตอนนี้นะครับผมในเกมนะครับจะมีอยู่2ผลนั่นเองนะครับคือผลไฟกับผลแสงนั่นเองนะครับผม ผลแสงนะครับก็คือผลที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับผมทุกคนส่วน skill เนี่ยนะครับกดเหมือน Blox Fruits เลยนะครับผมก็คือ ZXCV แล้วก็ส่วนดาบเนี่ยนะครับจะเป็น skill E กับ R นั่นเองนะครับผมนะทุกคนเอ้ย อันนี้มีดาบให้ผมลองรีวิวป่ะ
ครับมีครับ
เอาว่ะมาทุกคนได้เวลาแบบไถดาบจากแอดมินอะไรอย่างงี้นะครับผมทุกคน
นี่ครับ
โอเค
เริ่มจาก
ดาบแรกนะครับอันนี้คือดาบคัสลาสธรรมดาเนาะมี
คันล้อ
skill อะไรไหมเอ่ย
ใช่ครับ
อันนี้เหมือนจะมี
E ครับ
skill E ไม่ <laughs> เป็นอะไรเกิดขึ้นโอเค ไม่ <laughs> เป็นไรแอดมินเนี่ยนะครับเขาบอกมาว่าเราสามารถลากฟาร์มได้นั่นเองนี่ครับผมนะทุกคน ไหนเราลองลากฟาร์มกันดูนะครับ มีทั้งระบบ แบบปาร์ตี้นี่ครับหรือว่าระบบ ally เราสามารถช่วยกันฟาร์มได้ใช่ป่ะใช่ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาว่าช่วยกันฟาร์มได้นะครับ stat อะไรก็มีให้อัพลืมอัพ stat เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงอัพ stat กันก่อนทุกคน ระบบอะไรก็คือดีมากนะครับทุกคนก็คือแต่ถ้าอาจมี bug อะไรนะครับก็สามารถแจ้งได้ที่ Discord ได้เลยป่ะครับหรือว่ายังไง
ใช่ครับ Discord ได้เลยครับ
โอ้ใช่นะครับผมถ้ามี bug อะไรก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับเป็น map ตัว beta นั่นเองนะครับผมเนาะตอนนี้ใครที่อยากเล่นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับโอเค นี่ครับเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งฟาร์มจะเสร็จละ สำหรับ map นี้นะครับผมทุกคนจะมีเกาะอยู่ทั้งหมด6เกาะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ใช่ครับ
มีทั้งหมดอยู่6เกาะนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปทัวร์กันทีละเกาะเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเอ้า quest เสร็จแล้วนี่หว่า เอาเฮ้ย quest <laughs> เสร็จตอนไหนวะเนี่ยโอเคเอาเป็นว่านะครับตรงนี้เกาะนี้นะครับจะมีฟาร์มเวลตั้งแต่ เวล5กับเวล15ใช่ป่ะตรงนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเกาะอื่นกันเลยดีกว่านะครับท่าเรือก็อยู่ด้านหน้าเลยผลแสงนี้จะทิ้งไว้อย่างนี้เลยเนี่ยเสียดายว่ะ
ใช่ครับ เก็บไปก็ได้ครับ
โอ<laughs> เคไม่เป็นไรโอเคนะครับผมสำหรับเรือเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมมีเรืออยู่กี่เรือเอ่ยกี่ลำ มีอยู่3นะครับตอนนี้เฮ้ยเอาว่ะเงินผมก็ซื้อได้นี่ว่า
มีสามครับ
ลอง Pirate Ship ดูเฮ้ยยังใหญ่อันนี้คือมีเรือ game pass ด้วยใช่ป่ะครับวันนี้
ใช่ครับ
ผมขอฟรีเลยได้ป่ะหยอก เดี๋ยวให้จริงๆนะไม่ใช่ละ เฮ้ยผมอยากนั่งเรือ game pass อะผมอยากนั่ง
แล้วก็ Hopping Post จะเป็นอีเวนต์ครับแต่ยังไม่ได้ทำ
เรือ game pass อะ โอเคครับผมสำหรับ map นี้นะทุกคนคือผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็น map ที่ผมรอมานานมากหลายๆคนคือผมเชื่อว่าหลายๆคนก็รอเหมือนกันเพราะผมเคย ทำคลิปป่าวะหรือว่าไม่เคยแต่ คนดังหลายคนเนี่ยนะครับเขาเคยทำคลิปนะครับแล้วบอกเลยว่าคือตอนแรกเป็น map ที่ดีมากๆเลยแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมนะครับเดี๋ยวนะลิ้นเป็นไรวะ <laughs> ไม่รู้ทำไมนะครับ ว่าถึงเขา เขาอะไรวะโอ้ยลิ้นเป็นไรวะเฮ้ยทุกคนแอดมินเนี่ยนะครับเหมือนเขาไม่ทำต่อนะครับก็ ต้องไปถามกันเอาเองละกันนะครับผมว่าทำไมถึงไม่ทำเนาะสำหรับเกาะที่ผมจะพามาตอนนี้นะครับเกาะนี้คือเกาะบาร์กี้นะครับผมใช่ไหมน่าจะใช่บาร์กี้ Island นะครับผมเอ้ยมันอ่าน
ใช่ครับ
island นี่ว่า island ว่าจะไหนวะโอเคจุดรับ quest อะไรเหมือนเดิมนะครับทุกคน set spawn ก็อยู่ด้านหน้าเกาะนะครับผมอันนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากเนาะทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมจะพาทุกคนนะครับไปเกาะสุ่มผลนะครับผมสำหรับ map นี้นะครับมีเกาะสุ่มผลกับเขาด้วยเหมือนกันนะครับผม เกาะสุ่มผลเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังเลยนะครับทุกคน ด้านหลังเกาะเริ่มต้นเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคต้องนำผมไปแล้วทุกคนต้องมาเล่นกันให้ได้นะครับเป็น map โมเดลฟรีนะเอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ย <laughs> พูดผิดเป็นแบบโมเดลทำเองทั้งหมดเลยนะครับผมนะทุกคนผมบอกเลยต้องมาสนับสนุนจริงๆนะครับไม่แนะนำไปแบบไปเล่น map ที่โมเดลเขาทำฟรีนั่นเองนะครับหรือว่าโหลดมาใช้นะครับผม โอเค
โทรศัพท์ก็เล่นได้นะ
ทุกคน หมดปัญหากันนะครับสำหรับคนที่เล่นในมือถือนะครับผมสามารถเล่นได้นะครับผมทุกคนตอนนี้นะครับตรงนี้เลยคือจะเป็นที่เกาะสุ่มผลนั่นเองนะครับเราจะมี NPC Random Fruit เนี่ยนะครับสีม่วงๆนะครับสามารถกดสุ่มได้เลยนั่นเองนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ 249,000 ผมขาด 1,000อ่ะ <laughs> ผมขาด1,000อ่ะ
เดี๋ยวผมให้
<laughs> โอเคสำหรับผลเนี่ยนะครับจะมีโอกาส drop อยู่ที่ เดี๋ยวนะไล่ทีละอันเลย common นะครับจะมีโอกาสอยู่ที่ 60% นะครับผม uncommon 31 นะครับและ rare คือ 5% นั่นเองนะครับผมนะทุกคน Legendary คือ 1 เลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ Legendary มี 2 ผลนั่นเองนะครับคือผลไฟกับผลอะไรนะผลแสงนั่นเองนะครับผมเอาผลเดี๋ยว
ผลควันครับ
สรุป
อ๋อผลแสงครับผลแสง นึกว่าผลแรง
<laughs> แอดมินก็หล่อนซะแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลกันเลยดีกว่านะครับผมมันต้องมีแบบ เอาว่ะเฮ้ยรอบนี้ได้ผลอะไรอ่ะ อันนี้ผลควันป่ะ
เฮ้ยผมก็ได้
เฮ้ย
ใช่
ทุกคนผมบอกเลยแบบนี้คือเขาทำเอฟเฟกต์ผลอะไรคือดีมากเลยครับคือชอบสุดคือผมชอบผลแสงเลยอยากเห็นผลไฟจะเป็นไงอ่ะทุกคน โอเคทุกคนก็สำหรับเกาะสุ่มผลนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมใครอยากสุ่มสามารถสุ่มได้นะครับสุ่มผลสามารถใช้ Robux ได้เริ่มต้นที่150นะครับผมเนาะทุกคนโอเคนะครับผมทุกคนสำหรับเกาะนี้นะครับทุกคนจะเป็นเกาะของคณะปฏิวัตินั่นเองนะครับผมนะหลาย map นี่คือมีอยู่ map หนึ่งใช่ป่ะที่ทำเหมือนกันนะครับผมคือ map อะไรนะครับ
ใช่ครับ วันพีซมิลเลนเนียมครับ
Millennium นะครับผม คือโคตรชอบเลยจุดรับ quest เนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมเกาะอันนี้ก็เป็นเกาะฟาร์ม quest ฟาร์ม quest เลยวะฟาร์มเวล
ฟาเบล
ปกตินะครับผมทุกคนก็เกาะอื่นก็เหมือนกันใช่ไหมครับมีเกาะลิงเกาะมารีนนี่ครับผมที่ผมยังไม่ได้พาทุกคนไปดูเดี๋ยวเราจะพาอะไรวะพาทุกคนไปดูเกาะมารีนกันก่อนนะครับผมทุกคนเกาะลิงอาจจะไม่ได้พาไปดูนะครับเพราะตอนนี้นะครับยังไม่มี
ใช่ครับ
monster ให้เรามาฟาร์มนั่นเองนะครับผมนะทุกคน
ผลเกิดครับ
ผลเกิดเหรอเอ้ย
ใช่ครับ
โอเคอีกนิดเดียวผลจะเกิดละไปขับหากันดีไหมนี่ <laughs> อันนี้นี่ครับผมคือเกาะมารีเนาะทุกคนเดี๋ยวขับวนรอบเลยก็ได้เพราะมันน่าจะมีแค่ฟาร์มเหมือนอะไรปกติเนาะ โอเคต่อไป
แล้วก็มีบอสด้วย
มีบอสด้วยเหรอครับอันนี้โอเค เฮ้ยนี่ไงบอสตรงกลางทุกคนเฮ้ยตกเลย ไม่ <laughs> เป็นไรอันนี้คือยังบักเลือดไม่ลดเนาะใช่ไหมกินผลไปแล้ว
อันนี้คือผมไม่ได้ทำครับเพราะว่าแบบ
อ๋อยังไม่ทำอ๋อโอเค
กิปโปมันมี stamina
นี่นะครับบอสเป็นบอสอะไรเอ่ย มารีนบอสนะครับผม เดี๋ยวเราไปหาผลกันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะปิดคลิปกันเนี่ยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็เช่นเคยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนั่นเองนะครับผมเนาะทุกคน ตอนนี้นะครับเหมือนว่าผลเนี่ยจะเกิดที่เกาะนี้เมื่อกี้ผมเห็นแสงอะไร นี่ไง
แสงไร แสงไร
ผลทรายป่ะ ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
ผลทรายโอ้โหสีทองเลยอะทุกคน ตอนนี้นี่ครับเราทำการเจอผลทรายนะครับผม ระหว่างสุ่มกับแบบสุ่มเจอแบบ on serv นี่คืออันไหนโอกาสได้ผลดีมากกว่าครับหรือว่ายังไง
ผมว่าสุ่มครับสุ่ม
สุ่มโอกาสได้เยอะกว่าใช่ป่ะครับ
ครับ
เอาหวานคนเราได้ผลทรายมานะครับแต่ผมมีผลแบบผลแสงแล้วอะเอาไปทำไมอะ บูชาเจ้าทะเลกันมาทุกคน
เป็นเจ้าทะเล
<laughs> ต้องมีแล้วแหละเกมนี้ต้องมีแล้วแหละโอเค
แล้วก็ skill ดาบโยรุฮะ
เอ้ยอยากเห็นดาบอยู่รู้อะ ขึ้นไม่ได้เอาขึ้นได้ละเนี่ยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาให้แอดมินรีวิวดาบโยรุกันดีกว่า มา skill แรกกันเลย
skill E
โห โคตรกว้าง ต่อไปเลยครับผม
แล้วก็ skill R
เท่จริงว่ะเท่เกิน สนใจแบบรับคนช่วยงานเพิ่มไหมฮะ
ตรงนี้เป็นที่ ก็ได้อยู่นะครับ
<laughs> โอเคใครสนใจก็ติดต่อเลยนะครับผมใต้คลิปเลยนะครับทุกคน เฮ้ยผมขอดูโมเดลโยรุหน่อยอันนี้ที่ซื้อคาตานะใช่ป่ะครับโอเคนี่นะครับโอ้โห
อันนี้คาตานะ ได้ครับ ใช่ครับ
โคตรเท่อะแป๊บนึงผมขอ cap ก่อน ไป <laughs> ทำปก <laughs> โอเคนะครับผมนี่เลย โอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็ stat อะไรมีอัพปกติเหมือนทุก map นะครับ โอเค เอาเป็นว่านะครับอย่างที่ผมบอกใครที่อยากเล่นนะครับอย่าลืมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผมตอนนี้ยังเป็นตัว beta นะครับในมือถือก็สามารถเล่นได้นะครับไม่ต้องมาคอมเมนต์กันแล้วนะครับบอกว่าให้ทำในมือถือนะครับมือถือสามารถเล่นได้นะครับผมนะทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมกับแอดมินเนี่ยนะครับหรือว่าคุณบอสเนี่ยก็ยังไงก็ต้องขอตัวลากันแล้วนะครับผมนะทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปกว่านี้ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าละกันกดไลค์กันเลยคนละ1ไลค์นะครับผมเนาะทุกคนเอ้ยนี่ฮาคิราชันหรอ
ใช่ครับ
โคตรเอาอะแบบฆ่าแอดมินแล้วแบบได้ฮาคิราชันอะไรอย่างงี้มีป่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมทุกคนเอาเป็นว่านะครับสำหรับใครที่ชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปแล้วนะครับผมนะทุกคนซียานะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna Tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.